Bitch X Rich ซีซั่นสอง สืบคดีคุณหนูโรงเรียนซองดำ สอง ซีรีส์แนว high school ระทึกขวัญ ภาคต่อที่ทุกคนรอคอย อย่างเที่ยงแท้ถูกโมใจ ซีรีส์จะสานต่อเรื่องราวสุดเข้มข้นของคิมเฮยิน รับบทโดยอีอึนแซม สาวน้อยผู้ยากจน ที่ต้องเข้ามาเรียนในโรงเรียนมัธยมสุดหรู แลกกับการปิดปากเงียบหลังเธอเป็นพยานในคดีฆาตกรรม และการเผชิญหน้ากับแบ็กเจนา รับบทโดยเยริ ทายาทตระกูลชัยโบผู้เป็นราชินีของโรงเรียนนี้ บอกเลยว่าซีซั่นแรกเข้มข้นขนาดไหน ซีซั่นสองต้องเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอน ทีมนักแสดงเดิมครบทีม พร้อมเสริมทัพด้วยตัวละครใหม่สำหรับซีซั่นสองนี้ ทีมนักแสดงเดิมจะกลับมารวมตัวกันอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น อีอึนแซม คิมเฮยิน เยริ แบ็กเจนา อีจงยอก ซอโดออน พักชียู มินยุนฮี และจางดักซู พักอูจิน และจางซองยุน คิมเฮยิน นอกจากนี้ยังมีตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาเพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องราวอีกด้วย นั่นคือ คิมมินกิว ที่จะมารับบทเป็น ชาจินอุก นักเรียนใหม่ผู้มีเสน่ห์อันตราย และวอนคิวบิน ที่จะรับบทเป็น อีซารัง ชายหนุ่มที่พร้อมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อปกป้องเฮยิน บอกเลยว่า การเสริมทัพนักแสดงครั้งนี้จะทำให้เรื่องราวสนุกและน่าติดตามยิ่งขึ้นไปอีก ออนแอร์ตอนแรก สาม กรกฎาคมนี้ ซับไทยที่ VIU และ Bitch X Rich Season สอง กำลังจะกลับมาสร้างความระทึกขวัญอีกครั้ง เพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง ตื่นเต้นกับการกลับมาของ Bitch X Rich Season สอง ขนาดไหน มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Seoul Scene พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารซีรีส์เกาหลี วันนี้ของตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย